เบิ่งเฮ็ดหยังครับ ขอเบิ่งใบขับขี่ครับ ตามฟอร์มนะครับเนาะ พี่น้องเจ้า ให้เขาเบิ่งใบขับขี่จักหน่อยครับ
สวัสดีครับท่านมาจากไหนนี่
มาจากไอ้ เทพสถิตครับ
เด้โอ้ไปไหนนี่
จะไป บัวใหญ่ครับ ว้าวอยู่ใส่น้องใบขับขี่บัด
ขี่มอเตอร์ไซค์น่ะไปอ่ะโอ้มาไกล
มาตะวัดครับ ใบขับขี่ครับ ครับ
รถจักรยานยนต์ตลอดชีพประเสริฐ
ครับ ขออนุญาตนะครับ
เอาเลย กินเหล้ามาไหม
กินเหล้าบ่เปลี่ยนยาบ่สูบ
เนี่ย
มาบ่โดดครับ <laughs> ครบทุกอย่างครับผมบอกทุกอย่าง
ครบทุกอย่างครบ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาต เบิ่งนิดนึงนะครับเนาะ
บัวใหญ่บัวใหญ่
ครับ
ดีมากครบทุกอย่างภาษีก็ต่อเรียบร้อย
ครับ
กระจกก็มี
ครับ ผมมีขาดตกบกพร่องทุกอย่างหรอกครับย่านความผิดด้วยกัน
แม่นอยู่เขาเฮ็ดถึงแล้วแหละ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเนาะ ขออนุญาตเบิ่งครั้งนึงนะครับ เดี๋ยวขอบอกก่อนพี่น้อง สวัสดีใช้แสง สวัสดีอุ้ยเสี่ยวป้อครับ ด่านชัยภูมิครับ เบิ่งบรรยากาศด่านน้ำกันสักหน่อยครับ ด่านใหญ่ด่านใหญ่ เบิ่งภาพบรรยากาศน้ำกันครับด่านครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตไทย สักน้อยครับ สองฝั่งสองฝั่งเลยครับสภ.ชัยภูมิครับ อยู่บกส.ใหม่ครับ ขออนุญาต สักหน่อยครับ ที่ทำการครับ มีตัวเปรียบเทียบปรับพร้อมนะว่า นะครับขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเพราะว่าเบิ้ง สักหน่อยครับ ป้ายยกเว้นนะครับสำหรับรถคันนี้ นี่นะครับด่านชัยภูมิครับ เบิ้งกันพี่ ด่านใหญ่เสือครับ อ่านเอาพี่น้องเอ้ยพุ่น อ่านซอยเนี่ย <laughs> สำหรับรถก็ ค่อนข้างยาวนิดนิดครับ เข้าหน้าเข้าหลังของฟังเลยครับ
มาจากไหนไปไหน
จะไปบัวใหญ่ครับ
บัวใหญ่
ครับ
บัวใหญ่มาทางนี้วะ
ครับบัวใหญ่ไปทางนี้แหละครับ ขออนุญาตนะครับมีโต๊ะเปรียบเทียบปรับก็ ขอชมนิดนึงนะครับ ขอชมนิดนึงครับ อันนี้มี ขนส่งใหม่เนี่ยบ่ท่านได้เฮ็ดงานแล้วเนาะครับไอ้บขส.ใหม่นะครับ ครับขออนุญาตนิดนึงนะครับเนาะ สำหรับ ทุกผู้ทุกคนครับขอมาเบิ่งน้ำกันสำหรับพี่น้องเนาะ โอ้ ตรงนี้เขาบ่ได้มั้งหรอครับ อ๋อ เขตปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ท่านเอา ห้ามเขาพี่น้องเอ้ย ก็มาเบิ่งเพื่อความเป็นธรรมกับ ประชาชนที่หรอครับ แต่บ่ได้เข้าไปรบกวนนะครับ มีเปรียบเทียบปรับบ่ครับนี่ครับ ถ่ายเพื่อไว้
ถ้าเป็นวิดีโอ
ครับ
ก็ถ้ามันติดหน้าผมแล้วมีคนมาด่า
ครับ
อันเนี้ย
ดำเนิน
พี่งานเข้าแต่ถ้าพี่ไลฟ์สดเนี่ยแสดงว่ามีคนด่าแล้ว
ดูแล้วครับดูครับตำรวจฝั่งนู้นดูแล้วครับ
เดี๋ยวขออนุญาตดูใหม่นะครับ ขออนุญาตดูใหม่
จะมาดูเบื้องหลายคนเลยครับ
ผมเนี่ยเป็นคนดูผมขอดูใหม่ครับเพราะว่าเนื่องจากพี่เริ่มมีปัญหาแล้ว
ผมไม่มีปัญหาแล้วครับ
นี่นะครับเนี่ยครับ ก่อกวนด่านเนี่ยเอาหน้าพวกผมไปออกไปเนี่ย
พวกท่านทำงานใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ผมสามารถถ่ายได้ไหม
ไม่ได้ครับหัวหน้าด่านเขาว่าไงครับ
ทำไมครับ
หัวหน้าด่านเขาว่าไง
ยังไม่ได้คุยกับหัวหน้าด่านครับ เดี๋ยวนะครับขอดูบัตรประชาชน
อยู่ไปทางไหน รถคันไหน
นี่ครับ มอเตอร์ไซค์ครับเมื่อกี้ดูแล้วครับ
รถมอเตอร์ไซค์ ฮะ
เมื่อกี้ขอดูแล้ว
ขอดูแล้ว
ครับ
แล้วอยู่ไหน
ก็ดูไว้เป็นความรู้ครับ สำหรับเจ้าหน้าที่ก็จะมี คติน้อยนึงครับอคติน้อยนึงครับ <laughs> มีการบอกว่า บ่สามารถที่ถ่ายได้ว่าท่านว่า <laughs> สำหรับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ ประชาชนสามารถถ่ายได้ครับ ก็เห็นกล้องเขาเข้าไปก็ มีอคติน้อยนึงครับ อยากตรวจสอบอีกว่าท่านว่า ก็ ให้ตรวจสอบครับเขาบริสุทธิ์ใจเขาบ่ต้องย่านเขาบริสุทธิ์ใจเขามีครบทุกอย่าง
เดี๋ยวขอดูบัตรใหม่นะครับ
ครับ ขอเบิ่งบัตรใหม่อีกแค่นึงครับบ่มีปัญหาครับ สำหรับ ครับเดี๋ยวเบิ่ง จักน้อยก่อนกระเป๋าอาจจะโกกจักน้อยครับ บัตร ใบขับขี่นะครับ
คุณประเสริฐ อินเสนา
ใช่
ผู้ใหญ่นะครับ
ครับ
อ่ะคุณในกล้องนะครับ สมมติว่ามีปัญหา 6114 สภ.เมืองชัยภูมิหากมีคนด่าแม้แต่คนเดียวนะครับเพราะผมทำถูกต้อง
ครับ ครับ
ด่านอนุมัติโดยผู้การนะครับ
ครับ
หากมีคนด่าเห็นในโลกโซเชียลคุณประเสริฐเป็นผู้นำเข้า
ครับ
นะครับวิดีโอ
ดำเนินการได้เต็มที่เลยครับ
แห่งนี้นะครับ
ครับครับครับ
ถ้าคุณประเสริฐไม่ได้เอาลงก็จะไม่มีคนด่า
กรุณาคอมเมนต์ให้สุภาพด้วยนะครับสำหรับนักรบด่านเถื่อนทุกท่าน
ถูกต้องครับคอมเมนต์ให้สุภาพด้วยนะครับ
นี่ ท่านชื่ออะไรครับ
นี่ท่านบอกเลยครับสภ.เมืองชัยภูมิเดี๋ยวก็รู้เลยครับ
เดี๋ยว โอ้ 6114ครับ ขอดู ก็เป็นความรู้ก็ไม่ได้นะพี่ ครับ
ท่านมีความรู้อยู่แล้วครับท่านทำถูกหมดทุกอย่างเนี่ยท่านมีความรู้อยู่แล้วไม่ต้องขอความรู้เลยครับ
ครับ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 ก็ขอเยี่ยมชมด่านนิดนึงไม่น่าจะมีปัญหานะครับ สำหรับประชาชนก็สามารถดูได้
หากคอมเมนต์ไปทางที่สุภาพไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าคอมเมนต์เป็นว่าหากินอะไรเนี่ยนี่คือเริ่มเป็นประเด็นแล้วนะครับ
ครับ
นี่คือปัญหาที่ทำให้เสียหายนะครับ
ผม ไม่พูดเรื่องหากินแล้วครับ
มัน ท่านไม่พูดหรอกครับแต่คอมเมนต์เหรอครับ
มันอยู่ที่จิตสำนึกแล้วครับ พี่น้องเฮาเบิ่งเอาไว้ฝ่ายกฎหมายเฮาก็เบิ่งไว้ฝากแชร์ไปแล้วครับ แต่ว่าคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับ <laughs> คันด่าเพิ่นเพิ่นก็สิเอาเรื่องกับเฮาว่าซั่นว่าเฮาก็สิได้ไปเที่ยวจ๋านำกันพี่น้องเอ้ย ก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพแหละครับก็เบิ่งนำกันยืนเบิ่งนำกัน ผ่านมาก็ขอตรวจ ไปครับที่ ตรวจคนหนึ่งแล้วก็บ่แล้วมาขอตรวจคนอีกคนหนึ่งอยู่ครับ ต้องเอาให้เบิดทุกคนบ่เนาะนี่เนาะ <laughs> เอาก็จะได้เดินทางกลับแล้วครับ ขอจบไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เพราะว่าเขตของเขาเขาบ่ได้เนาะครับเนาะ เขาถามนั่นถามนี่ก็ มีอารมณ์ครับสำหรับเจ้าหน้าที่ ก็บ่ว่ากันครับทำถูกก็ทำไป ถ้าทำบ่ถูกก็ มันก็จะหูแค่ในใจในตัวเจ้าของเลยครับ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ ผู้เข้ามารับชมทุกท่านนะครับเนาะอาจจะบ่ได้ ทักทายกันครับตอนนี้ <laughs> ก็คุยกับตำรวจอยู่ก็เลยอาจจะบ่ได้ทักทายพี่น้องเฮานักรบด่านเถื่อน ครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับ